พี่ชื่อแพทนะคะ มาจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาการจัดการบริการสังคมค่ะ ม.บูรพาค่ะ ปีหนึ่ง
พี่ชื่ออุ้มนะคะ มาจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาการจัดการบริการสังคมค่ะ มหาวิทยาลัยบูรพา
ค่ะ พี่ชื่อเฟิร์สนะคะ มามาจากคณะเดียวกันค่ะ
ค่ะ พี่ชื่อแบมนะคะ มาจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาการจัดการบริการสังคม มหาวิทยาลัยบูรพา
พี่ชื่อพี่ผู้กันนะคะ มาจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาการจัดการบริการสังคมของมหาวิทยาลัยบูรพานะคะ
มาแนะแนวน้องๆนะคะ เรื่องการเข้า การสอบเข้ามหาลัยเนาะของพวกพี่จะมีชื่อโครงการว่า โครงการเปิดประตูสู่รั้วมหาลัยนะคะ
หลักการและเหตุผลนะคะ โครงการนี้จัดทำขึ้นเนื่องจากมีมหาลัยต่างๆ ได้เริ่มออกปฏิทินการรับสมัครเรียนของเด็ก หกห้า และแล้วใกล้ถึงเวลาที่ทางทปอจะเปิดรับสมัครลงทะเบียนสอบ จึงจัดขึ้นเพื่อให้ความรู้ในการเตรียมตัวเข้าสอบมหาลัยต่างๆของน้องๆนะคะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ไม่ว่าจะเป็นวิธีการสมัคร ที แคส การให้ความรู้ระบบ ที แคส มีทั้งหมดกี่รอบ และแต่ละรอบมีเกณฑ์การรับสมัครอย่างไรบ้าง รวมถึงการเชิญพี่ๆจากคณะและมหาลัยอื่นๆมาพูดคุยประสบการณ์ในการเตรียมตัวเข้าสอบ และประสบการณ์ในการเรียนค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะคะ โครงการนี้จัดทำเพื่อให้ความรู้กับน้องๆของระบบ ที แคส ไม่ว่าจะเป็นแนะนำ ที แคส ว่ามีทั้งหมดกี่รอบ และแต่ละรอบคืออะไรบ้าง มีเกณฑ์ในการสมัครอย่างไรบ้าง รวมทั้งให้ความรู้ในการลงทะเบียนสมัคร แกด แพด และเก้าวิชาสามัญ รวมทั้งการสอบ กสพท อีกด้วย และการเปลี่ยนแปลงว่าปีนี้มีอะไรที่ยกเลิกบ้าง และมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงจากปีที่แล้วบ้าง และยังมีข้อมูลของมหาวิทยาลัยต่างๆ ที่เริ่มเปิดรับสมัคร ก็นำข้อมูลมาบอกน้องๆ คนที่สนใจในมหาลัยต่างๆ
กลุ่มเป้าหมาย คือ น้องๆ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนเทศบาล สี่ ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จำนวน สิบเก้า คน
วิธีการดำเนินกิจกรรมนะคะ หนึ่ง แนะนำโครงการและแนะนำตัวผู้ดำเนินโครงการค่ะ สอง แนะนำพี่ๆจากคณะและมหาลัยอื่นๆ สาม เล่าประสบการณ์การเตรียมตัวสอบเข้าของพี่และประสบการณ์การเรียนการใช้ชีวิต รวมถึงประสบการณ์ต่างๆ เช่น การคบเพื่อน การอยู่หอ และการปรับตัว แล้วก็ยังมีการเรียนออนไลน์เพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ สี่ ให้ความรู้ในระบบ ที แคส ขั้นตอนการสมัครสอบต่างๆ ที่จะต้องใช้ในมหาลัย และในแต่ละรอบของระบบ ที แคส คืออะไร มีเกณฑ์ในการสมัครเป็นอย่างไรค่ะ
และผลที่คาดว่าจะได้รับจากกิจกรรมนี้นะคะ น้องๆได้เข้าใจในระบบการสมัครสอบ ที แคส นะคะ ไม่ว่าจะเป็น แกด แพด เก้าวิชาสามัญ กสพท รวมทั้งได้เข้าใจเกณฑ์ในการสมัครสอบแต่ละรอบ และได้เตรียมตัวเตรียมพร้อมในการจะสอบเข้ามหาลัยได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ที แคท ของเราเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ รอบนะคะ รอบที่หนึ่งก็คือรอบ portfolio รอบ รอบโควต้านะคะ รอบโควต้าก็คือรอบสำหรับนักเรียนในโครงการพิเศษและคนที่มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่
รอบสามนะคะ รอบ Admission นะคะ รอบสี่นะคะ Direct Admission นะคะ รอบรับตรงอิสระ โอเน็ตยกเลิกจะส่งผลอะไรกับเด็ก หกห้า บ้าง
ค่ะ ต่อไปก็เป็นปฏิทินการสอบ แกด แพด ของปี หกห้านะ
เป็นปฏิทินการสอบวิชาสามัญในปีนี้เนาะ
พี่เมียวนะคะ เอ่อ อยู่คณะพยาบาลศาสตร์ปีสามค่ะ มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ
พี่ศรีแสนนะคะ อยู่คณะศึกษาศาสตร์สาขาเคมีนะคะ มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ
พี่ชื่อการนะคะ พี่มาจากมหาลัยศิลปากรเพชรบุรี เรียนคณะวิทยาการจัดการสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ
เพิร์นนะคะ เรียนคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
ชื่อพี่จ๋านะคะ มาจากคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
พี่มะเหมี่ยวนะคะ มาจากคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ค่ะ
แล้วที่กู้กยศนี่คือพอจบปุ๊บเราต้อง ไปหาแบบหาที่บรรจุใช่ไหมแล้วก็ทยอยจ่ายหนี้เขาจนกว่าจะหมดใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะกยศมันจะไม่เกี่ยวกับทุน มันจะมีมันจะไม่เกี่ยวกับทุนโรงพยาบาล
พยาบาลกับหมอนี่คือเวลาเรียนมันต่างกันใช่ไหมคะแบบพยาบาลเขาเรียนกี่ปีอะไรเงี้ย
พยาบาลเรียนสี่ปี
กี่ปีอะตอนนี้ที่เรียนสี่หรือห้าปี
หลักสูตรสี่ปี เพราะว่าเราจะเรียนสามปี คืออัดเนื้อหาเน้นๆเลยสามปี แล้วก็ปีสุดท้ายปีสี่คือฝึกสอนทั้งทั้งปีเลย
ระยะเวลานะคะ จัดกิจกรรมขึ้นเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาบ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงครึ่ง รวมระยะเวลาทั้งสิ้นเป็นเวลา สอง ชั่วโมง สามสิบ นาทีค่ะ สถานที่จัดก็จะจัดขึ้นทางออนไลน์ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ไปพบปะกับน้องๆไม่ได้นะคะ เลยจัดผ่าน Google Meet ค่ะ
งบประมาณ ในการจัดทำโครงการในครั้งนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายหรืองบประมาณในการดำเนินกิจกรรม เนื่องจากจัดกิจกรรมขึ้นทางออนไลน์ด้วยระบบ Google Meet การติดตามและการประเมินผล ทำแบบฟอร์มประเมินผลให้น้องๆ ได้แสดงความพึงพอใจและความคิดเห็นต่อโครงการที่ได้จัดขึ้น